สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เรื่องเล่าความรักสองฝั่งโขงหนุ่มไทยสาวลาว คอนเทนต์มัน เงียบหงอยเหงามัน ทางมันตันแหละครับน่าจะนะ เพราะว่าผมเข้าใจว่า หนุ่มสูงวัยไทยเขาทั้งหลายบ่ว่าอยู่ต่างประเทศและในประเทศก็ น่าจะหูตาสว่างแล้วนะครับเนาะ ว่าสาวลาวเขาออกมาเปิดใจหาหยัง แต่ว่าก็ยังมีหนุ่มไทยสูงวัย เขาไปหาเที่ยวด้วยตัวเองอยู่ด้วยครับ เพราะว่าทักทายมาหาผมอยากทำพาสปอร์ต บางคนก็จีบสาวลาวในไทย จะกลับบ้านพร้อมสาวลาวเนาะครับบางคนก็จะไปหาสาวลาวด้วยตัวเอง อ่าถ้าไปหาสาวลาวในรายการเปิดใจกับพิจารณาเดิมๆเปิดใจ ครั้งที่สองที่สามที่สี่บ่ อ่าตัดสินใจกับหนุ่มไทยจักคนนะครับ อ่าสองสามวันผมก็ทำคอนเทนต์ไป เรื่องหนุ่มไทยหัวหน้าโดมก็ดอยหน้าก็เรื่องก็เงียบนะครับเนาะ ข่าวบ่คืบหน้า ก็น่าจะคือผมคาดไว้แล้วครับว่าสงกรานต์นี้บ่มีการขอการแต่งดองกันเกิดขึ้นเนาะครับ แต่ว่าผู้ที่มีรสนิยมสาวลาวก็ ไปหาสาวลาวคือเก่านะแสวงหาด้วยตัวเองนะครับ อ่าผ่านสาวเปิดใจก็น่าจะบ่คือนะครับเนาะ อ่าส่วนคอนเทนต์สาวลาวเปิดใจ ของบางช่องออกมาทำคอนเทนต์กับหนุ่มสูงวัยไทยกับ น่าจะเคล็ดหลาบ เพราะว่าเขาคิดมือละห้าหกพัน ไปสามมือก็เกือบสองหมื่นนะครับนะ ข่าวข่าวนี่คือเรื่องจริงนะครับเพราะว่าบางคนโดนมาแล้วก็มาบอกกันต่อๆไป เรื่องแบบนี้มันก็เลยหูตาสว่างนะครับ เขาไปหาโดยตัวเองดีกว่าทำพาสปอร์ตคือผมบอก ข้างต้นคลิปหมู่บ้านดีกว่านะครับ เขาไปหา นำหมู่บ้านไปท่องเที่ยวพร้อมไปงานบุญสงกรานต์นี่พร้อมอาจจะเจอเนื้อคู่นะครับบุพเพสันนิวาส ถือโอกาสไปเที่ยวสงกรานต์ลาวพร้อม เผลอๆสาวลาวอยู่ทำงานในประเทศไทย กลับบ้านช่วงนี้ก็อาจจะหลายสิบคน บางคนก็ออกมาเปิดใจอาจจะเปิดใจหาแฟนหรืออาจจะเปิดใจหารถกลับเออหาค่ารถกลับไทยก็บ่แน่นะครับนะเพราะว่าประสบการณ์จากการทำคลิปมันเป็นทุกปี อ่าถ้ากลับบ้านสงกรานต์เนี่ยจะมีสาวลาวมาเปิดใจเป็นสิบ เกือบยี่สิบคนนะครับเนาะ ดังนั้นรายการสาวลาวเปิดใจก็เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินถูกต้องแล้วครับ ส่วนที่หาคนจริงใจบ่มี เพราะว่าอายุมันห่างกันหลาย อีกอย่างหนึ่งหนุ่มไทยกับเบิดส่งบ่ไหวนี่คือเรื่องจริงส่งบ่ไหวอีหลีครับ ขอนี่นั่นนะครับแม่ป่วยลูกป่วย ใส่ในชีวิตประจำวันโทรศัพท์พัง ต่างๆนานานะครับบางคนก็ขอ ดื้อๆเนี่ย สองพัน สามพัน ว่าไปบ่ขอกับบล็อกเฟซกันไปหลายๆนะครับส่งไม่ผมเบิ่งข้อความ อ่าพอทักทายกันแรกๆก็เว้าดี พออีกหนึ่งชั่วโมงหรือมื้อต่อมาก็ บ่เห็นหนุ่มไทยโอนก็ ก็เงียบไปเลยนะครับ บอกไปเลย มันมีคลิปเสียงอยู่ครับ ผู้ใดอยากฟังก็หลังไมค์นะครับนะ เพราะว่าออกเผยแพร่นี่บ่ได้ มันอาจจะจำเสียง อ่า ผู้หญิงคนนั้นได้นะครับ บ่อยากออกมาเปิดเผยนะครับ มัน มันมีอีหลีนะครับนะ ตั้งใจเอาเงินหนุ่มไทยตรงๆเลยนะครับเนี่ย หลังนั้นก็ สาวลาวเปิดใจนี่บ่มีหารักแท้หรอกครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสาวลาวที่เขามาทำคอนเทนต์ พวกแม่ค้าทั้งหลายนั่น สิงเถาอายุหกสิบเจ็ดสิบข้ามไปสองสามราย อ่าลงโขงเบิดนะครับ เบิดคนละสองสามหมื่นนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ เรื่องสาวลาวเปิดใจเนี่ย มันเงียบหงอยเหงาเพราะหยังเพราะมัน เฮ็ดซ้ำซากครับ คนนั้นก็เฮ็ด คนนี้ก็เฮ็ด หมายถึงว่า หลอกหนุ่มไทยนะครับนะ อ่าล่อหลอกล่อหนุ่มไทยเข้าไป มีแต่ว่ารักจริงรักจริงพอเข้าไปแท้ๆก็ หันข้างให้เนาะครับเนาะ อ่าบ่อยากออกกล้องก็ จำใจออก เพราะว่าหนุ่มไทยโอนเงินให้แล้ว เขาเข้าไปหาแล้ว เอ่อจะได้ก็จำใจออกบางคลิปนะครับเนาะ ดังนั้นสาวลาวเปิดใจเนี่ยหายากครับรักแท้บ่มีเลยนะครับนะแทบจะไม่มีเลย ผมกล้าฟันธงเลย เพราะว่าหลายๆคนทักมาคุยกับผมนี่แต่ละมือนี่เกือบเกือบยี่สิบคนเลยครับเบาเรื่องสาวลาวนี่ คนที่มีรสนิยมสาวลาวมักสาวลาวหลายอีหลีครับ สำหรับพ่อห้างพ่อหมายฟังไทยนะครับมีแต่พ่อห้างพ่อหมายนะ พ่อห้างพ่อหมายหลายสี่สิบห้าสิบหกสิบนี่ครับเนี่ย ทักทายมาหา สาวลาวแน่จะคุยกับสาวลาวผมที่ไปหาใช่ครับ ผมว่าเป็นช่องหาคู่นะครับ ผมช่อง อ่าดึงสติ กันเวลาการโอนเงินในสาวลาวที่เขามาทำคอนเทนต์หรือสาวลาวก็เปิดใจให้ระวังนะครับนะ อ่าแต่ว่าคนใดที่รักจริงบางแตงผมก็เชียร์ อ่าบางคู่มันก็เชียร์บ่ขึ้น อ่าเชียร์จะได้ก็บ่แต่งจักเทื่อบ่ไปขอกันจักเทื่อ อ่าเพราะว่ามันตกลงกันบ่ได้นะครับนะ อ่าคู่ที่ตกลงกันได้ก็ที่ผมเอามาบ้านนำมันก็ บ่สามารถไปอยู่ฝั่งลาวได้บ่สามารถไปอยู่ฝั่งไทยได้ สูงวัยไทยกับลูกหลานบ่อยากให้ไปฝั่งลาวบ่อยากให้ไปอยู่ลาว ส่วนสาวลาวก็มี อ่างานการยุติธรรมอยู่ลาวมีเป็นห่วงลูกห่วง ญาติพี่น้องก็บ่มาไทยก็เลยบ่สมหวังกัน แบบนี้ก็มีนะครับ แต่ที่แน่ๆนะ สาวลาวเปิดใจหรือสาวลาวที่เขาสิมาทำคอนเทนต์เนี่ยอย่าไปหลงไหลนะครับนะบ่มีรักจริง ผมกล้าฟันธงเลยมาถึงจุดนี้นะครับยิ่งใกล้จะเข้าสงกรานต์เนี่ย ผู้ใดจีบสาวลาวนี่หนักหน่วง เผลอๆเขาขอ ของขวัญปีใหม่ลาวซ้ำสงกรานต์นะจักเตียวยังให้เขาล่ะครับ บางคนยังมืดหมอกตามืดมนบ่หูตาสว่างก็ให้โทรศัพท์เข้าไป ให้เงินเข้าไปนะครับนะก็บ่ว่ากันครับให้ดูความเสน่หาแต่ว่าบางคนเขาเขาไปหาให้เขาหูไปเลย รักจริงหวังแต่งบ่นะครับ ก็คือจังป๋าตองนี่ชวนผมไปเวียดนาม สิ้นเดือนเนี่ย ผมก็ไม่ได้ไปแล้วครับ เวียดนามครับ มันไกลๆนะครับตั้งแต่ไปยังเวียดนาม เพิ่นว่าเพิ่นมีคนงานเป็นสาวเวียดนามชวนไปเที่ยวบ้านเลยผมก็ไม่ได้ไปนะครับ ข่าวข้าวเสี่ยต๋องนะ ตอนนี้สาวลาวก็อยู่นำเพิ่นคนหนึงเพิ่นก็เลยบ่ได้เข้ามาเที่ยวลาวครับ สำหรับ เอฟ ซี เสี่ยต๋องนะครับนะ เพิ่นก็อยู่กับสาวลาวอยู่อยู่ลพบุรี ส่วน เอฟ ซี ป๋าแหวงนะก็มีข่าวข่าวว่าตั้งแต่ป๋าแหวงมาจากเมืองนอง ความดันขึ้นเบาหวานขึ้นนะครับยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เข้าออกโรงพยาบาลนะครับร่างกายจะบ่แข็งแรงเพิ่นก็เจ็ดสิบกว่าแล้วเนาะครับเนาะ หลังจากไป กินเบียร์อยู่เมืองนอง สองคืนนะครับคืนแรกห้าทุ่มคืนที่สองตีสาม กลับมาก็เลย มีอาการอ่อนเพลีย ไปตรวจ อยู่โรงพยาบาลก็เป็นเบาหวานนะครับเพราะว่ากินเบียร์กินเหล้าหลายนะครับ ช่วงไปเฮ็ดคอนเทนต์ที่มันดราม่ากันนะครับไปฟ้อนไปรำไปหอมแก้มไปบ้านหมู่สาวก่อนได้นะครับ ป๋าแหวงเพิ่นก็ เข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นนะครับช่วงนี้เพิ่นเป็นเบาหวานนะครับนะเพิ่นกิน แอลกอฮอล์หลายมือไป บ้านสาวก่อนได้นะครับนะ เพิ่นว่าหายแล้วเพิ่นจังสิเขาไปเที่ยวลาวอีกนะครับ อันนี้ช่องทบทบตุกตุกแฟมิลี่เล่าให้ฟังนะครับนะ ตอนนี้ช่องตุกตุกแฟมิลี่เพิ่นก็ไป ถ่ายทำ ของยูทูบเบอร์ลาวนะครับ สาวหลานางแขงขมวนนะครับ เพิ่นก็ไต่เต้าว่าเป็นยูทูบเบอร์จากเพิ่นเป็นนางเอก เอ็ม วี ของหลายๆช่อง นี่นะครับเขาก็ไต่เต้าแบบนี้นะครับนะสิไปกีบเขาก็บ่ได้ อ่ามีแต่สิเป็น เอฟ ซี เขาเราต่อไปนะครับ บางคนเขาก็ทำคอนเทนต์ไต่เต้าเป็นยูทูบเบอร์นะครับ เขาบ่ได้หาแฟนนะครับ มีสูงวัยไทยสิงเถาทั้งหลายขาดลาดเข้าไป เป็นเป็นพระเอก เอ็ม วี เขา ผลสุดท้ายก็เบิดหมื่นแปดสองหมื่นนะครับ เพราะว่ามือละหกพันเนี่ย เข้าใจตรงกันนะครับเรื่องเล่าวความรักสองพระโขงที่ถามผมมาว่าเฮฟวี่คือเงียบแท้ช่วงนี้ คือบ่ลงคลิป อ่าบ่อยๆลงยังไงครับมันบ่มีเรื่องเล่านะครับที่ไปเอาเรื่อง ซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่เป็นความจริงมาเล่าบ่ได้เลยครับ เราต้องเอาความเป็นจริงและเรื่องเล่าวที่มันใกล้เคียงมาเล่าให้กันฟังนะครับนะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจังสิเล่าได้นะครับ อ่าเพราะว่าสงกรานต์นี่ ผมก็อยากฟันธงอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ว่าบ่น่าจะมีหนุ่มไทยไปขอสาวลาว อ่าฟังแล้วมันบ่คือนะครับจังหัวหน้าโดนก็น้องแอนนาก็เงียบเลย คือเขาเปิดใจเขาบ่อยากหาผู้ชายครับแต่เขาบ่อยากหาแฟนบ่อยากหาสามี เขาหาเงินบ่ครับหรือจังไดนะครับ ผมบ่เข้าใจนะครับ เปิดใจเฮ็ดหยังครับบอกว่าต้องการ หนุ่มไทยอายุหกสิบ เจ็ดสิบหรือห้าสิบขึ้นไปนี่ เปิดมาเป็นร้อยคนแล้วผมบ่เห็นไผเลือกหนุ่มไทยจักคนเป็นจังไดครับ ความน่าจะเป็นเป็นนี่ ความเป็นจริงของโลกนี่ บนบนความเป็นจริงนี่ เปิดใจออกมาสองปีนี่ เกือบสองร้อยคนมันต้องมีคู่หนึ่งได้แต่งงานนะครับ อันนี้บ่มีคู่ใดเลยเนี่ย มันหมายความว่าอย่างไรผมก็บ่เข้าใจครับสาวลาวเปิดใจเปิดกระเป๋าหนุ่มไทยนะครับนะ ดังนั้นเข้าใจตรงกันนะครับ ว่าสงกรานต์นี่ก็น่าจะบ่มีหนุ่มไทยเขาไปขอสาวลาวหรอกครับถ้าไปก็ไปท่องเที่ยวนะครับเนาะ มันเงียบครับช่วงนี้ครับสาวลาวเปิดใจเงียบจริงๆครับ ถ้ามีข่าวคืบหน้าก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับช่วงนี้มันเงียบจริงๆคือจัง เอฟ ซี เว้านะครับสวัสดี